ยายรู้ไหม ร้านฉุยเป็นร้านกับข้าวของคนจันทร์แต่ชื่อเสียงสนั่นไปทั่ว อาหารพื้นบ้านก็เครื่องแน่นพริกแกงก็จัดจ้าน
อาหารกะเลก็โต๊ะโตเต็มโลจานได้กินแล้วได้เลยอาหารแน่นอน
ถึงเครื่องทุกจานตำนานความอร่อยต้องร้านฉุย กำเนิดเกิดจากรสมือเทพของกงฉุย ฉุยฉุยฉุยคุณพ่อที่รักในการทำอาหาร ส่งต่อความรักที่มี
ลงสู่จาน
เพื่อให้ลูกหลานได้ทานแต่ของดีกำเนิดเกิดเป็นร้านตำนานอาหารเด็ด ฉุยจัดเต็มไม่หมกเม็ดเด็ดเกินต้าน ถึงเครื่องแน่น อร่อยเลิศ สุดทุกจาน ยกเป็นตำนานต้องข้าวผัดทะเลดำ เมนูฮิตขายดีจัด
อันดับหนึ่ง
หมึกดำผัดคู่ปูกุ้งหมึกไม่อั้น สันคอหมูครัวกะวา สูตรคนจันทร์ พริกแกงหอมเนื้อหมูนั้นนุ่มฟินเกิน
ตุดถึงเครื่องแกคั่วตอตะหายหอมละลายนัวกะทิพริกแกงฉุย
ยอดมะพร้าวอ่อนก้อยก้อนปู เอ้าตักลุย กินคู่กันไข่ปลาเรียวเซียว ลงตัวจิ้ง ปูก้อนผัดพริกขี้หนู อู้หูเลิศ
เผ็ดจัดจ้านเนื้อปูหวานต้มตำขา
อีกเมนูน้ำพริกไข่ปูในตำนาน รสจัดจ้านแซ่บมันนัวสไตล์ไทย
อร่อย
พริกแกงสูตรกงฉุยบอกเลยเด็ด สูตรเคล็ดลับความอร่อยฉบับฉุย
ว้าว
งานนี้ขอบอกเลยไม่ได้คุย เหมือนยกครัวร้านฉุยกับบ้านคุณ สี่สูตรเด็ดในตำนานพริกแกงฉุย แกงกะทิพริกแกงป่าก็จะคุย แกงเขียวหวานพริกแกงส้มฉุยลอยชั่ว วัตถุดิบในพื้นถิ่นคัดของเด่น สูตรถึงเครื่องจัดจ้านเน้นคุณภาพ อาหารสดกินอร่อยเกินต้านทาน ฉุยจัดสุดให้ทุกจานคือตำนานความอร่อยชั่ว